สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อมนะครับงานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับวันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะพาเพื่อนๆมาตรวจซ่อมนะครับพัดลมซึ่งมีอากาศนะครับ สวิตช์ หมายเลขที่2แล้วก็หมายเลขที่3นะครับ จะมีอาการก็คือ พอเรากดไปแบบนี้นะครับกดไปแล้วสวิตช์จะไม่ติดนะครับจะต้องใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ไปเสียบไว้แบบนี้นะครับ สำหรับอาการสวิตช์เสียแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีวิธีการแก้ไขอย่างไรสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนทำการตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับเพื่อนๆจะต้อง ถอดปลั๊กออกเสียก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆจะต้อง ถอดฝาครอบที่ข้างใต้ฐานพัดลมนะครับ เพื่อเช็คดูสวิตช์ พัดลมว่า สาเหตุเกิดจากอะไรครับเพื่อน นี่ครับถอดน็อตที่ยึดสวิตช์ออกมาเช็คดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมจะให้เพื่อนๆดูที่สวิตช์นะครับ นี่ครับ ผมจะกดให้เพื่อนๆดูที่หมายเลข3นะครับ นี่ครับ จะเหลือหน้าสัมผัสน้อยมากนะครับแล้วก็กดดูที่สวิตช์ หมายเลข2นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับก็เหลือหน้าสัมผัสนิดเดียวครับถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ไฟก็ไม่สามารถวิ่งผ่านไปที่ มอเตอร์ได้นะครับก็ต้องเปลี่ยนสวิตช์นะครับ อันนี้คือสวิตช์ที่ผมสั่งมาจาก ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปนะครับเผื่อเพื่อนๆจะ สั่งมาเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ นี่ครับราคา10 กว่าบาทครับเพื่อนๆ ถือว่าไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเปลี่ยนสวิตช์กันครับ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนสวิตช์อันใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องพ่อบ้านพาซ่อมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่นำเสนอให้พี่น้องได้ชมกันต่อไปนะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนสวิตช์กันเลยครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิธีจดใส่กระดาษนะครับดำคือ 1 น้ำตาล 2 แดง 3 นะครับ ใช้คีมนะครับ ตัดสายไฟที่เชื่อมต่อกับสวิตช์ออกให้หมดเลยครับเพื่อนๆ นี้เก็บไว้เป็นอะไรครับเพื่อนๆ ใช้คัตเตอร์นะครับ ปอกสายไฟทั้ง 4 เส้นให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนการบัดกรีนะครับเพื่อน เพื่อนจะต้องเช็คดูให้แน่ใจว่า เชื่อมต่อบัดกรีได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับพัดลมยี่ห้อฮาตารินะครับ สายไฟเส้นสีแดงคือ สวิตช์หมายเลขที่ 3 นะครับ สีน้ำตาลหมายเลขที่ 2 นะครับ แล้วก็สีดำ หมายเลข 1 นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสายไฟจากปลั๊กที่ใช้ ต่อกับไฟบ้านนะครับ ก็จะใช้เส้นสีน้ำตาลนะครับ เชื่อมต่อทางไฟเข้านะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเช็คจุดที่บัดกรีทั้ง 4 จุดนะครับ สายไฟทั้ง 4 เส้นให้เรียบร้อยครับ นี่ครับบัดกรีเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ สายไฟเข้า อันนี้ สวิตช์หมายเลขที่ 1 เลขที่ 2 เลขที่ 3 ก็เรียงลำดับกันอย่างถูกต้องนะครับ สายไฟที่เหลือสีฟ้านะครับจะเป็น สายไฟจากปลั๊กไฟนะครับ ส่วนสีขาวก็จะเป็น สายรันที่วิ่งเข้ามอเตอร์นะครับ ก่อนจะทำการต่อสายไฟนะครับ เราก็สวมท่อหดเข้าไปก่อนครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับก็ม้วนครับ เสร็จแล้วก็ พันครับพันสายไฟเข้าไปเลยครับเพื่อน ครับ ครับแน่นหนาครับดึง ไม่หลุดครับเพื่อนๆไม่หลุดแน่นอน สวมท่อหดเข้าไปครับ อยู่ตรงกลางแล้ว เสร็จแล้วก็พันเทปอีกรอบนึงครับ เพื่อความมั่นใจครับเพื่อน เมื่อต่อสายไฟทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเช็คดูความเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ ที่กดสวิตช์นะครับ อันนี้คือ ตำแหน่งปิดนะครับ อันนี้คือ สวิตช์เปิด เลขที่1เลข2นี่เลข3ครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าที่เลยครับเพื่อนๆ ยกดูเรียบร้อยครับพับเก็บสายไฟให้เข้าที่ครับ นี่จะสั้นนิดนึง ใส่ฝาครอบครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับขั้นตอนการประกอบเดี๋ยวเราจะมาทดลองเปิดดูครับเพื่อนๆ นะครับ เลข3เลข2เลข1ปิด1ปิด2 3ติดแล้วครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีเปลี่ยนสวิตช์พัดลม นะครับเพื่อนๆชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อมกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ